สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาแฟลชไดรฟ์ที่ติดไวรัสแล้วทำให้ข้อมูลของเราหายไปนะครับ ก็คือมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าโดนไวรัสซ่อนไว้ ที่จริงข้อมูลไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ไวรัสซ่อนไว้ไม่ให้เราสามารถมองเห็นนะครับออย่างเช่นตัวอย่างนะครับแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับแฟลชไดรฟ์ตัวนี้คลิกเข้าไปแล้วข้อมูลไม่มีเลย แต่เราจะรู้ได้ไงว่ามีข้อมูลอยู่เราลองเช็คดูนะครับคลิกขวาที่แฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็มาที่ Property นะครับ เลือกมา Property แล้วก็รอพักหนึ่ง แล้วก็จะเห็นว่าในหน้าต่าง Property นี้นะครับ มันจะมีแฟลชไดรฟ์นี่เขาจะบอกว่าถูกใช้ไปแล้ว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมกนะครับ คือที่เป็นสีน้ำเงิน ส่วนที่ว่างอยู่ก็คือสองกิกนะ สองจุดเก้าหก กิกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าในแฟลชไดรฟ์นี้เรามีข้อมูลอยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมกนะครับ ให้เราเช็คนะครับ เช็คดูนะครับ ว่าข้อมูลของเรา มีอยู่หรือไม่ในแฟลชไดรฟ์ที่จริงมีข้อมูลมีอยู่แต่มองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ วิธีแก้นะครับ ให้จำตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ไดรฟ์ของเราเป็นไดรฟ์ H ตัวนี้นะครับ เป็นที่เป็นแฟลชไดรฟ์อยู่ไดรฟ์ H นะครับ แล้วก็ย่อตัวนี้ลงก่อน มาที่ปุ่ม Start Menu นะครับแล้วก็ช่อง Search นะครับ ถ้าหากว่า Windows บางเวอร์ชันนะครับ ก็จะเป็นคำว่าเป็นช่อง Run นะครับ ก็จะอยู่แถวนี้นะครับ เป็น Run แต่เวอร์ชันเจ็ดอ่า Windows เจ็ด นี่ก็จะเป็นช่อง Search ตัวนี้ พิมพ์คำว่า C M แล้วก็ D นะครับ C M D กด Enter ก็จะได้หน้าต่าง DOS ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็น DOS อยู่ภายใต้ของ Windows นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันอยู่ใน DOS ทำงานอยู่ใน Drive C นะครับ ให้เราระบุไดรฟ์ไปเป็นไดรฟ์ H นะครับ ซึ่งเป็นไดรฟ์ที่เป็นแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ เราเราจำไว้เมื่อกี้ก็คือไดรฟ์ H นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัว H เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ colon นะครับ พิมพ์ colon เข้าไป กด Enter ปั๊บมันก็จะมาอยู่ใน H นะครับ เห็นไหมครับตัว H คือคือไดรฟ์เดียวกันกับแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับไดรฟ์ H ครับระวังดีๆนะครับไดรฟ์ H ถ้าหากว่าเราผิดไดรฟ์อาจคือความผิดพลาดก็จะอาจจะทำให้ข้อมูลเราเสียหายได้นะครับ ก็ไดรฟ์ H นะครับ ลงมาที่ไดรฟ์ H จากไดรฟ์ C มาที่ไดรฟ์ H แล้วก็พิมพ์คำว่า shift A double T A T T นะครับ R I B นะครับ A T T R I B แล้วก็เคาะหนึ่งทีนะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายลบนะครับ พิมพ์ลบเข้าไป แล้วก็พิมพ์ S เคาะหนึ่งครั้ง พิมพ์ลบ พิมพ์ H เคาะหนึ่งครั้ง พิมพ์ลบ แล้วก็พิมพ์ R เคาะหนึ่งครั้ง slash พิมพ์ S หนึ่งครั้ง slash แล้วก็ d นะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ มีลบ s ลบ h ลบ r slash s slash d นะครับ เป็นคำสั่งที่เราจะกู้ข้อมูลที่ถูกซ่อนไว้ให้กลับคืนมานะครับ อย่าลืมครับคำสั่งข้างหน้าก็คือ a t t r i b archive นะครับ แล้วก็เคาะแล้วก็ลบ s ลบ h ลบ r slash s slash d ครบตามนี้แล้วกด enter นะครับ รอพักหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะทำงานโชว์ไฟล์ให้เรา เมื่อตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าการทำงานเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เมื่อขึ้นมาได H ตัวนี้ แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ได้ลงได้เลยครับปิดหน้าต่างลงได้เลย จากนั้นนะครับเราก็มาดูเช็คดูข้อมูลของเราในได H ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปข้อมูลของเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่คือข้อมูลที่กู้คืนมาแล้วนะครับ โอเคครับหวังว่าทุกท่านคงจะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับสำหรับท่านผู้ที่เจอปัญหานะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ